สวัสดีตอนเช้าทักทายจากเมือง Zurich นะคะ วันนี้หมอกลงหนามากช่วงนี้หมอกลงหนามากค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งแล้วนะคะจะบอกว่า หมอกหนามาก แล้วกำลังจะไปออกกำลังกาย เบย นะเดี๋ยวให้ดูนะว่าหมอกหนาขนาดไหนนะคะ ไม่เห็นเลย หมอกหนามากค่ะทุกคน หนาแบบมองแทบไม่เห็นรถเลยนะคะทุกคน เมื่อเช้าเราดูตรงให้ดูตรงระเบียงระเบียงหน้าบ้าน ระเบียงบ้านเราไปแล้วเนาะ นี่นะคะ <laughs> แทบมองไม่เห็นรถเลยอะ ถึงแล้วนะคะ ผู้ชายเยอะเยอะไม่เยอะหรอกมีแต่คนแก่ แวะมาถ่ายรูปค่ะเดี๋ยวก็จะกลับแล้ว สามชั้นค่ะมากินสามชั้นแล้ว ตอนนี้ก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะทุกคนกำลังกลับบ้านนะคะ จะบอกว่าหมอกยังหนาอยู่เลยเด้อก็เลยได้ลูกเครนเบอรี่นะคะสดๆนะคะดิฉันจะไปกินกับน้ำปลาร้านะคะทุกคน คนออกปากเลย <laughs> มองไม่เห็นเนาะก็คือแบบดูสิยังมองไม่ค่อยเห็นตึกเลยนะคะ วันนี้แบบลมแบบ หมอกหนาอากาศเย็นเย็นกว่าตอนเดินไปยิมอีกนะคะตอนนี้คือหนาวกว่าตอนไปอีก <laughs> ทุกๆคนเห็นไหมคะตอนนี้นะคะเป็นเวลาสิบโมงจะสิบเอ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ คือยอดตึกข้างหน้าที่เขาก่อสร้างอยู่ก็ยังแบบว่าเห็นเป็นอ่าอะไรนะเอ่อ เป็นหมอกจางๆอยู่นะคะก็ยังไม่นี่เท่าไหร่แทบจะมองไม่เห็นเครนอยู่แล้วเนาะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมารอดูตอนบ่ายกันนะคะว่าจะมีแดดให้เราไหมนะคะวันนี้เพราะว่า เป็นแบบนี้มาสองสามวันแล้วอะตอนเช้าจะหมอกหนาๆนะแต่ว่าตอนบ่ายนี่แดดจ้าอากาศดีมากเลยค่ะเดี๋ยวตอนบ่ายมาดูกันเนาะ ตอนนี้นะคะแดดเริ่มมาแล้วนะคะทุกคนท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะจ๊ะเริ่มเห็นแบบว่าเป็นเมฆสีฟ้าๆมาบ้างแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวดูมาดูว่าอีกสักพักนะคะ ฝั่งข้างหน้าตรงนู้นนะคะเมื่อก่อนเราเคยไปเดินออกกำลังกายยามเช้านะคะจะเป็นแบบ เขาลูกเล็กๆเนาะตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดอ่าแดดหายไปนะคะเดี๋ยวเราเราก็จะมาให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงเนาะนะคะปกตินะคะจะเห็นนะแต่ วันนี้แบบ สิบเอ็ดโมงกว่าเรายังไม่เห็นเลยค่ะ เอาเป็นว่า ตอนนี้นะคะบ่ายสองโมงจะบ่ายสามโมงแล้วนะคะ ก็อากาศก็ดีได้เท่านี้เนาะก็คือก็ถือว่าดีเลยแหละ แต่ว่ามันก็ยังแบบเป็นหมอกบางๆเห็นไหมคะ เห็นภูเขาด้านหลังไหมตรงนั้นนะคะ ที่เราจะไปเดินตอนเช้าเนาะแต่ตอนนี้มันเริ่มหนาวแล้วก็ไม่ไปกันแล้วนะคะ ก็เข้ายิมแทนเนาะนี่แหละค่ะสำหรับสภาพอากาศของวันนี้นะคะที่ Zurich นะคะ เนาะไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ